สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lunee channel ค่ะ คลิปนี้ก็ยังเป็นคลิปที่ชมสวนลุขชาตินะคะ เพื่อนๆค่ะ มีแมกไม้นานาพันธุ์ทั้งไม้ดอก ไม้ประดับโชว์ใบ ต้นสนหลากหลายสายพันธุ์ ต้นแบงเซีย คลิปนี้มาชมเฟิร์นใบมะขามกันค่ะ สวยงามมากๆค่ะเพื่อนๆค่ะ เฟิร์นใบมะขาม ปลูกอยู่รวมกันกับเฟิร์นข้าหลวง ทั้งเฟิร์นใบมะขามและเฟิร์นข้าหลวงเป็นไม้พื้นถิ่นของที่นี่นะคะ รัฐนิวเซาท์เวลส์ประเทศออสเตรเลีย เท่าที่สังเกตดูบริเวณที่เฟิร์นใบมะขามที่ตรงนี้นะคะ เป็นทางน้ำไหล เป็นที่ลาดลงมาเวลาฝนตกน้ำก็จะไหล สังเกตเห็นเป็นทางน้ำไหล ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูใบไม้ร่วงของนิวเซาท์เวลส์นะคะ สวนลุขชาติแห่งนี้อยู่ห่างจากซิดนีย์ใช้เวลาเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมง สวยงามมากค่ะ เขียวสวยแล้วก็ขึ้นหนาเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ เฉพาะกอนี้บริเวณนี้ประมาณ ห้าเมตรค่ะ ทรงพุ่มของเขา เส้นผ่าศูนย์กลาง เป็นลาดชันลงไปนิดนึง ก็ไม่ได้เดินไม่ได้เดินลงไปถ่ายใกล้ๆนะคะ เพื่อนๆคะพยายามซูมกล้องให้เห็นว่า ปลูกใต้ต้นไม้แล้วก็ สวยงามมากค่ะ แต่ว่าช่วงนี้ที่นี่ฝนตกเกือบจะทุกวัน ดูความเขียวงามของใบเฟิร์นมะขาม เฟิร์นมะขามจะเป็นพืชที่ใบสีเขียวทั้งปีเลยนะคะ สามารถปลูกได้ทั้งในดินทั่วไปหรือกากมะพร้าวสับ หรือปลูกใส่เป็นไม้แขวน ก็สวยค่ะ แล้วก็เฟิร์นใบมะขามเป็นไม้ที่มีลำต้นเป็นเง่าอยู่ใต้ดิน ในลำต้นบริเวณเปลือกลำต้นของเขาก็จะมีขนสีน้ำตาลขึ้นเต็มไปหมดนะคะ แล้วก็จะแทงไหลลอยไปตามพื้น พออายุไหลได้สักระยะหนึ่ง เขาก็จะงอกต้นใหม่ออกมาจากไหล เฟิร์นหลายๆสายพันธุ์ก็จะมีลักษณะแบบนี้ค่ะ Lunee ปลูกเฟิร์นเกลียวทองที่บ้านเราก็มีเง่าใต้ดิน มีลำต้นที่เป็นเง่าใต้ดินแบบนี้ค่ะ สีน้ำตาล ปลูกง่ายนะคะ การปลูกขยายพันธุ์ก็คือแยกเง่าเขาออกไปปลูกเลย เป็นไม้ที่ทนแล้ง แต่ว่าถ้าได้น้ำ ดินมีแร่ธาตุ ดินมีความชุ่มชื่นแล้วก็ระบายน้ำได้ดี น้ำขังเขาก็ไม่ชอบค่ะ เขาก็จะเจริญงอกงามแล้วก็ใบเขียวสวยสดตลอดทั้งปี เท่าที่สังเกตนะคะเพื่อนๆคะ นั่งรถผ่านไปผ่านมาใน ในเมืองหรือออกไปเวลาออกไปเที่ยวนะคะ ส่วนมากที่นี่ก็จะปลูกเฟิร์นใบมะขามแล้วก็งามงามค่ะ เป็นไม้ประดับที่เป็นแบบกอใหญ่ๆเลยค่ะเพื่อนๆคะ กอใหญ่ๆแล้วก็งามแล้วก็ปลูกกลางแจ้งเลยนะคะ ส่วนมากนะคะ แล้วก็งาม เพราะว่าที่นี่ฤดูที่เป็นแดดจัดๆของเขาไม่นาน สวนลุขชาติแห่งนี้มีทั้งเฟิร์นหลากหลายสายพันธุ์ สนหลากหลายสายพันธุ์ แล้วก็แบงเซีย มีเยอะมากค่ะ เข้ามานี่เสียงนกร้อง เฉพาะเสียงนกร้องนี่ก็สร้างความสดชื่นมีชีวิตชีวาได้เยอะเลยค่ะ เข้ามาแทบไม่อยากออกไปเลยนะคะเพื่อนๆค่ะเฟิร์นข้าหลวงกับเฟิร์นใบมะขาม อยู่ในโซนเดียวกันก็สร้างสีสันได้ดีมากๆเลยนะคะ ต้นไม้ใหญ่ที่เห็นเป็นต้นเป็นต้นกัมทรีนะคะ มีกลิ่นเหมือนต้นยูคาลิปตัส หอมมากค่ะ เวลาลมพัดมานี่กลิ่นหอมระเหยของน้ำมันหอมยูคาลิปตัส หอมตลบอบอวนเลยนะคะ ส่วนมากต้นไม้ที่นี่นะคะ ที่อยู่บนในภูเขาบนภูเขาก็จะเป็นต้นกำที คุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ